วิวสวย
จาก EP ที่แล้วที่เราได้ไปสืบหาความเป็นมาของพระธาตุดินแทนที่บ้านโคกใหญ่ และบ้านโคกผักหวานทำให้ทราบถึงต้นกำเนิดการอพยพย้ายถิ่นฐาน และความเป็นมาของพระธาตุดินแทนทั้งสองที่ EP นี้เราจะพาไปดูจุดกำเนิดของความเชื่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพระธาตุดินแทนที่บ้านแสงพาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลย ว่าจะมีความเป็นมาอย่างไร EP นี้จะมีความสนุกและได้ความรู้ขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ
EP ที่แล้วนะคะ เราไปพระธาตุดินแทนบ้านโคกใหญ่แล้วก็โคกผักหวานนะคะ EP นี้เราจะไปที่ไหนคะ
EP นี้เราก็จะพากันไปที่จุดกำเนิดของพระธาตุดินแทนที่บ้านแสงพาอำเภอนาแห้วค่ะ ไปกันเลย
ไปค่ะ ไป
ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงบ้านแสงพา เพื่อตามหาจุดเริ่มต้นของพระธาตุดินแทนแล้วค่ะ สถานที่แรกที่เราจะไปก็คือวัดศรีโพชัย วัดเก่าแก่คู่บ้านแสงพาค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับหลวงพ่อบุญเลิศนะคะ นมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะ คือวันนี้พวกเรามาที่นี่เพราะว่าอยากทราบประวัติของพระธาตุดินแทนอำเภอนาแห้วอะค่ะ ว่ามีความเป็นมายังไงอะค่ะ
ประวัติของพระธาตุดินแทนก็สืบย้อนไปเมื่อ การตั้งชุมชนของที่นี่ก็ตั้งขึ้นมาตั้งมา 400 กว่าปีแล้ว ตั้งแต่2 พ.ศ. 2090 รวมณเวลาปัจจุบันนี้ก็ 476 ปีแล้ว คือเป็นชุมชนที่มาจากทางฝั่งลาวนะมาจากทาง เชื้อสายทางหลวงพระบาง มาตั้งหมู่บ้านแล้วก็มาตั้งวัดแห่งนี้ขึ้น แต่การประพฤติการนั้นของคนในสมัยนั้น คือมีการนับถือทั้งศาสนาพุทธแล้วก็มีการนับถือทางภูตผีปีศาจด้วย แล้วก็จะมี คือแต่ละปีจะมีการใช้สัตว์ที่ สมัยก่อน คือเรียกว่าเป็นสัตว์ที่มีคุณก็ได้ ก็คือในด้านการใช้แรงงาน เช่นโคกระบือ ในการทำไร่ไถนานะแต่ว่าแต่ละปีจะต้องการเอาชีวิตของสัตว์เหล่านั้นมาบวงสรวงกับทางภูตผีปีศาจ ซึ่งมันขัดกับหลักของศาสนาพุทธแต่ว่าเขาก็มีประโยชน์แล้วว่าใช้แรงงานเข้ามาทำไมที่ต้องเอามาเอาชีวิตเขาด้วย ต่อมาก็มีพระธุดงค์จาก ตามประวัติก็ว่ามาจากทางบางกอกน้อย คือ เดินธุดงค์ไป ทางด้านเขมรก่อนนะทางด้านเขมรนะครับไปทางบุรีรัมย์สุรินทร์นะ ไปทางบุรีรัมย์สุรินทร์ไปถึงอุบลนะซึ่งเป็นเขตชายแดนลาวแล้วทีนี้อยากจะมาสั่งสอนชาวบ้านนะมาสั่งสอนชาวบ้านที่ ยังไม่เข้าใจในเรื่องของศาสนาพุทธยังมีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือว่าสัตว์ที่มีคุณประโยชน์
เพราะอะไรชาวบ้านถึงหันมานับถือศาสนาพุทธคะ
เหตุที่ ชาวบ้านถ้าพระธุดงค์นั้นให้ชาวบ้านเลิกนับถือผีหันมานับถือพระธาตุก็เพราะว่า ถ้าหากว่านับถือผีมันจะต้องใช้ สิ่งที่มีชีวิตอย่างเป็นพวกจำพวกสัตว์ใหญ่ มานำมาเพื่อเป็นการบูชายัญเพื่อซึ่งเป็นการฆ่าสัตว์ที่มีพระคุณโดย มันขัดกับหลักศาสนาพุทธ แต่ถ้าหากว่ายังนับถือผีอยู่ก็ ถ้าหากว่าชาวบ้านคนใดเขาฝ่าฝืนเขาไม่ได้กำหนดคือดวงวิญญาณเหล่านั้นก็จะทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนให้เขาชาวบ้านเขาล้มหายตายคือว่าเขาล้มเจ็บหรือเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรนี่มันสร้างความทุกข์ความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน แต่ถ้าหากว่าเลิกจากการนับถือผี ให้มานับถือศาสนาพุทธอย่างเดียวก็จะทำให้ชาวบ้านเขามีศีลมีสุขนะ เขาจะยึดมั่นในหลักของศีลห้าที่ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามหรือว่าไม่ พูดปดมดเท็จใส่ร้ายป้ายสีกันแล้วเลยไม่กับพวก สิ่งเสพติดอะไรต่างๆนี่มันทำให้ชาวบ้านเขามีความสงบนะ ก็เป็นที่ประจักษ์แน่ชัดก็เลยชาวบ้านก็เลยเลิกนับถือผี
เมื่อชาวบ้านได้ฟังธรรมคำสั่งสอนจากพระธุดงค์แล้ว จึงเลิกนับถือภูตผีปีศาจ เพราะการฆ่าสัตว์บูชาถือว่าเป็นบาปอย่างยิ่ง และได้หันมานับถือศาสนาพุทธ ในวันที่เริ่มก่อสร้างพระธาตุจึงได้ทำการตีฆ้องร้องป่าว ให้ทุกคนมาร่วมก่อสร้างพระธาตุขึ้น โดยใช้ดินหินมาบูชาแทน หลังจากได้ความรู้จากพระครูโพธิจริยาภิวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดศรีโพชัยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ออกจากวัดเพื่อเดินทางไปวัดพระธาตุดินแทน จุดมุ่งหมายของเรานั่นเองค่ะ โดยมีลุงหลินมั่นมาผู้เป็นไวยาวัจกรวัดศรีโพชัย และเป็นปราชญ์ชาวบ้านนำพาเราไปค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับลุงหลินป่าชาวบ้านค่ะ ผู้ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับพระธาตุดินแทนกับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็อยากให้ลุงหลินพาพวกเราเดินชมแล้วก็ให้ความรู้พวกเราค่ะ
แล้วของที่มาแก้บนนี่มันมีความหมายยังไงอะของที่เอามาแก้นี่นะ
ครับเพื่อว่าเฮาให้อยู่เย็นเป็นสุขเฮาบะเฮาบนไว้เพื่อว่าปีหนึ่งเฮาก็บะ แต่ละปีเฮาก็บางคนก็ไอ้บะว่า หิน100นี้ ก็เท่ากับคูหนึ่งขนาดหิน1,000ก็เท่ากับ10คู
ก็คือเข้าค้นดิน
ดินจากข้างล่างไปใส่ยอด
อ๋อแล้ว
ธาตุ หรือว่าบ้า เพิ่มผันน้ำมันหมื่นอย่างนะเพิ่มพันหนึ่งก็พันหนึ่งก็เท่ากับกิโลหนึ่ง น้ำมันหมื่นหนึ่งก็เท่ากับแกลลอนหนึ่ง5 ลิตรอย่างนี้นะ
อืม
หรือว่าล้มบ้าล้ม
จากพระธาตุที่ไม่ใหญ่มากนัก ก็เติบโตขึ้นทุกวันจากแรงศรัทธาของชาวบ้านที่ขนดิน ขนหิน ก่อร่างสร้างองค์พระธาตุอย่างไม่หยุดหย่อน จนกลายเป็นภูเขาดินขนาดใหญ่ การบะแต่ละครั้งนั้นจะมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ชาวบ้านและชุมชนนั้นมีความสุขความเจริญ พืชผลธัญญาหารเจริญงอกงาม น้ำท่าสมบูรณ์ โดยชาวบ้านมีความเชื่อว่า พระธาตุดินแทนนี้จะช่วยปกปักรักษาชุมชนให้อยู่ดีมีสุข
น้ำอย่างนี้นะ
เราบ้านโคกนี่ก็มาเอาจากดินจากบงนี้ บงนี้ก็คือต้นกำเนิดของพระธาตุดินแทนเลย
นี่ก็ต้นกำเนิด
หนูอยากรู้ว่าอันสาเหตุที่อันชาวบ้านเนี่ยย้ายออกจากตำบลแสงผาไปทำกินหม้องอื่นเนี่ยเป็นย้อนหยัง
สำเร็จทำกินอยู่ทาง สถานการณ์ทางหุ้นมันเจริญมันใกล้เมืองใกล้จังหวัด แม้แต่สถานการณ์หรือว่าอยู่ นครไทยก็เจริญแล้วแต่ก่อนมีร้านค้า นี่ด้านซ้ายนี่ก็ยัง ร้านค้าอย่างบ่มีหลายสมัยก่อนนะ
เข้าไปเข้าเดินไปหรือว่าเข้าเอาวันขวายละใช่ไหม
ก็ แต่ก่อนๆเขาก็ จ้างสร้างเนาะผู้เฒ่าผู้แก่นางแยงสร้างไปซะเนี่ย
เป็นช้างนึกว่าเป็นควาย
แล้วที่ทางเข้าไปนี่เข้าไปทางลมเกล้าหรือว่าไปทาง
โอ้ลมเก่าบ่มีเนาะแต่ก่อนนะปลาดงพงไผ่ก็ไปเที่ยวไปด้านซ้ายเที่ยว
โอ้
ไปทางด้านซ้ายแล้วก็ไปหักเข้าไปนครไทย ทางยาง
และชุมชนบ้านแสงพาแห่งนี้ที่เป็นจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมความเชื่อเรื่องการนับถือพระธาตุดินแทน จนถูกส่งต่อวัฒนธรรมประเพณีมาหลายชั่วอายุคน ทั้งในผู้คนที่บ้านแสงพาเอง และรวมถึงผู้คนที่อพยพย้ายถิ่นฐานไปหาที่ดินทำกิน ณ บ้านโคกใหญ่และบ้านโคกผักหวาน อำเภอชาติการ จังหวัดพิษณุโลกอีกด้วย
บิดรและมารดาคุณอาจาริยาคง ขอตั้งจิตจำนงคุณเบญจารักษาเถิน ก่อนนี้แต่โบราณอดีตการหลวงเลยมา กลุ่มคนสาวแสงผาอยู่กลางป่าลำเนาไผ่ หากินตามภาษาทำไรนาอยู่กินไป มีสิ่ง ยึดเหนี่ยวใจ คือพี่บานแต่นานมา